สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ อี พี นี้อ่าขายชวนชมอ่ะตัวนี้จะเป็นเขาแกะนะคะ มีมาแบ่งปันเพียงแค่หกกระถางเท่านั้นนะคะ กับเขาแกะอ่ะหายากนิดนึง มาที่หกกระถาง มาแค่หกกระถางนะคะอ่าสนใจกี่กระถางก็แจ้งได้ค่ะอ่าอันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งเขาแกะนะคะ เขาแกะหายากอ่ะกระถางที่สองค่ะกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระถางที่สามนะคะ กระถางที่สามมีเพียงหกกระถางเท่านั้น กระถางที่สี่นะคะอ่ะกระถางที่สี่ค่ะ กระถางที่สี่นะคะ กระถางที่ห้า กระถางที่ห้า และกระถางที่หกค่ะ เขาแกะนะคะ มีอยู่ที่หกกระถางกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่า ส่วนทางนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เช่นเดียวกัน อ่า ทางนี้จะเป็นไม้ดำนะคะ ไม้ดำ อ่า ต้นดำๆนะคะ คือต้นดำทุกต้นนะคะ แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นอาราบิคัมลูกผสมนะคะ ต้นดำนะคะ อันนี้ก็หายากเช่นกัน วันนี้มีแบ่งปันอยู่ที่แปดกระถางนะคะ อ่า อันนี้ต้นที่หนึ่งค่ะ ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองดำทั้งหมดเลยนะคะ ต้นดำทั้งหมดเลย ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบ สามค่ะ สามค่ะ สี่นะคะ ต้นที่สี่ อ่ะ ต้นที่ห้า อ่ะ ต้นที่ห้านะคะ ต้นที่ห้า ต้นที่ห้า ต้นที่หกค่ะ ต้นดำๆทั้งนั้นนะคะ ไม้สายดำใครจะเก็บนะคะ เจ็ดค่ะ เจ็ด อ่ะ และแปดนะคะ มีทั้งหมดที่แปดกระถางนะคะ อ่ะ อันนี้ไม้สายดำ ไม้ดำนะคะ ไม้ดำ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบเช่นเดียวกัน อ่ะ สนใจต้นไหนนะคะ ก็สามารถโทรนะคะ หรือแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ